ให้นั่งหนึ่งที ต้อนรับแขก
เออ
เงี้ยว ไม่ร้อง ไม่ร้องสิ ชีน่าสวัสดีเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ฉันน่ามา
<laughs> เชน่าไม่สวัสดี
เจเจนิสัยไม่ดีเนาะ บังคับเราทำไม
เชน่าเอ้ยนี่ทาก้านี่นะ ก้ามานี่เร็ว ฮันด้า สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ บ้านน้องแมว และทาก้ากำลัง ทาก้า
ธีรพล จำไว้
เอ้ย <laughs> ไม่เอาปลาไม่เปิด ทาก้า ทาก้า
นี่
ตัวใหญ่มาก วันนี้เรามาไลฟ์ขายแมวค่ะ พี่ทาก้า พี่ทาก้า500ใบเทา ใครวางตังมาก็รับไปเลย นี่500ใบเทานั่งโชว์ด้วย นี่นะคะ500ใบเทา
ห้าใบเทาจะมีใครเอาสักหน่อยเลย ดื้อสุด
สันดามา
ๆได้ไหม
สันดามานี่เอามาเอามา แน่เดี๋ยวหน้าทีนี้เล่นเลย น้องไม่ค่อยเล่นกับหนูอะทุกคน มานี่ มาเล่นโชว์
ยูเอาทิชชู่ให้น้องด้วยนะ
เจน่ามาเล่นมายากลนี้กัน อยากให้ทุกคนเห็นอะ นี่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  ทุกคนเจน่ามาดูมายากลนี้ อะนะ ทุกคน นะเอามาคืนหน่อย นะ นะ เจ้านี่มา เจ้ามานี่มา เจ้ามานี่มาไม่เอามาคืนด้วย เจ้ามานี่มา เจ้ามานี่มา
เออขึ้นบนปุ๊บ
เจ้ามานี่มา
เห็นเลย
ฮากามานี่มา ฮากาเล่นด้วยหน่อย แมวหนูไม่เล่นของแพงนะคะ กล้ามาเล่นด้วยหน่อย ทุกคนมันไม่เล่นกับหนูเลยอะ โอ้ น้องไม่เล่นกับหนูเลยทุกคน เอ้ยขอหันไปอุ้มลาก้าก่อน เอ้ย
ใช่
แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งเดินไป ทำอะไร
อืม
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
เนาะ แล้วถือสิ อืม เดี๋ยวเอาไม่ถึง
แล้ว
ไม่
ก็นับหนึ่ง
ได้
นับสอง
ไม่ได้ตั้ง
นับสาม
ทำได้
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นด้วยหน่อย คุยกันคุยกันคุยกัน ก็มาหาอะไรมาติดกระจก อุ้ยมันติดอ่ะ
ชื่อเพราะ ใช่ครับ
เกาพุงน้องตัวหนักไหมหนักมากทุกคนตั้งแต่หนูแบบว่า ตั้งแต่หนูแบบว่า ตั้งแต่น้องแบบมาอยู่บ้านเนี้ย น้องกินเยอะมาก
อืม
กินอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลย
อืม
กินอย่างเดียวเลย เห็นปะ หน้าตาเขียว แต่ปกติเจน่าจะชอบแบบขึ้นไปนอนตรงนี้ เน็ตไม่ดีอีกแล้ว แมวหรือหมูเฮ้ยพูดดีๆนะคะ <laughs> สุดยอดแมวนี่มาแล้ว น้องคนนี้ กี่ใบเทาดี กี่ใบเทา คนนี้กี่ใบเทา แล้วคนนี้ซื้อมาแพงนะ คนนี้จะมา500ใบเทาไม่ได้ คือน้องบ่นอะ <sighs> คนนี้ไม่1,000 ticket นะคะ น่ารักกันใช่ไหมไหนตอบ <laughs> น่ารักมาก ประมูลหาการเริ่มที่50 ticket ถ้าไม่เกิน5,000 ticket ไม่ขายค่ะ ไม่ปล่อย ชื่ออะไรเหรอคะ ตัวเมื่อกี้ชื่อซอนดาค่ะ
อืม
ยูโทรหาแม่ให้หน่อยดิ ทุกที่แมวไม่เคยทุกคน น้องไม่อ้อน น้องไม่อะไรเลย จะขายตอนหน้านี่ใช้นี่ปลาหมดยัง <laughs> มันเป็นเรื่องของอดีตทุกคน หนึ่งใบขาว
ใช่น้องบอกให้
คือ
อยู่กับน้อง
ฮัลโหลว่าไง อืม คือ ไลฟ์อยู่อะ <laughs> ส่งมัน คงไม่เข้มค่ะ อ่อนค่ะ ไม่ทำเข้ม ใช่ใช่ ได้ได้ โอเค แม่ถือสายรอไว้ก่อน เคยไปเจอฟงฟง คือในคลิปหนูล่าสุดอะคือเป็นฟงฟง ในคลิปหนูล่าสุดเป็นฟงฟงค่ะ ที่กัดอะทุกคน คือฟงแบบ ฟงคือเจอหนูก็คือกัด แล้วขโมยของในกระเป๋าหนูด้วย คือหนูแบบใส่ คือลูกไม่ได้ทำสีประมาณอันนั้นอยู่แล้วค่ะ ทำอ่อนกว่านั้นค่ะ เอ้ย ลืมเปิดไมค์ ลูกทำสีอ่อนกว่านั้นอยู่แล้วค่ะแม่ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แป๊บนึง ฟงแมวโมเน่ใช่ไหม ใช่ค่ะ คือฟงขโมยอาหารหนู คือหนูอะใส่ชีสติ๊กไว้ในกระเป๋า แล้วมันปิดฝาอยู่นะทุกคน แต่ฟงอะ
อืม
เอาออกมาจากกล่องที่มันปิดฝาทุกคน ที่ฝามันเป็นผสานแบบเนี้ย อะไรนะคะ เห็นแล้ว แป๊บนึง เฮ้ยอยากให้ทุกคนดูมาก แม่เอาอันสีอ่อนมาดีกว่าค่ะ จบค่ะ โอเค โอเค อันนี้คือมันคือ
นะ
ตุ๊กตาตัวโปรดของ ไม่ทาก้าก็เซน่าของใคร
เซนน่าเซนน่าเซนน่า
ของใคร ของเธอหรือเปล่า เร็วทาก้า ทาก้า ของเธอหรือเปล่า ของเธอหรือเปล่า ของเธอใช่ไหม ของเธอหรือเปล่า เซน่าเดินหนีละ เซน่าบอกอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ แล้วที่ฟองเอาออกมา คือหนูอะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปในกล่องนั้นด้วย ฟองเอาออกมาหมดทุกคน เอา cheese stick หนูออกมาจากกล่องนั้น แล้วก็เอาซอสมะเขือเทศอะออกมาจากกล่องนั้นด้วย แล้วซอสมะเขือเทศมันเป็นซอสมะเขือเทศที่เปิด ฉีกซองแล้วอะก็คือเลอะกระเป๋าหนูทั้งกระเป๋าเลย
อีกฝั่งนึง
ได้
ไลฟ์
ยังไม่เจอนาร่าเลยค่ะ
ข้างบนไลฟ์ข้างบนไลฟ์ อยู่ปิดไลฟ์แป๊บนึงอยู่หลบไลฟ์แป๊บนึง
ไม่ได้
โอ้ตาไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
เอ๊ะ
นี่ไง อ่ะป๋าเดิน
ฝั่งนั้นดีกว่าป้ามันเหม็นแมวมันฉี่ไว้หมดเลย
นั่นเหม็นป้าทนได้ไหม
มันเหม็นป้าไม่ไหวหรอก
ไปฝั่งนี้ก่อน
ฟงไม่อยู่ค่ะ โอเค ปิดอยู่ ปิดอยู่ วัดถามหา
อยู่ออกอาเสร็จ เชี่ยดิ
ไม่ยูก็เปิดไอ้นี่ก็ได้ ยูก็เปิดรูตรงนั้นอะ
แมวเดี๋ยวมันมา
โอเค กลับมาแล้วค่ะ แล้วใครไปปิดไฟหนู อุตส่าห์ไปเปิดไฟ กลับมาแล้วครับ เปิดแอร์ให้น้องทั้งวันไหม บ้านนี้มีแมว3ตัวค่ะ อยู่บ้าน แบบนี้ <laughs> แต่อยู่3ตัว น้อง ไม่ชอบมีเพื่อน น้องชอบอยู่กันแค่นี้ กำลังหาเพื่อนให้น้องอยู่ แต่แค่นี้ยังไม่มีตังค์ชดใช้ ป่าเลยค่ะ ให้ดูทุกคน น่ารักไหม มันเป็นมุมที่แบบ ก็คุยหน่อย แล้วก็คุยหน่อย <laughs> มันเป็นมุมที่แบบ ครับ เป็นมุมที่หนูชอบ ปกติไม่ได้เปิดแอร์ทั้งวันค่ะ จะตั้งเป็น ไม่ได้ตั้งเป็นเวลา แต่ว่าจะให้แบบว่า แม่บ้านเป็นคนดูไว้เลยค่ะ ว่าแบบ สมมติว่า ตอนเช้าจะต้องมาเปิดให้น้องตอน9โมง 9โมง 10โมงอะไรเงี้ย แล้วก็ปิดตอนประมาณ 5-6 โมง แล้วก็กลางคืนน้องก็จะเป็นเปิด แล้วก็เปิดมุ้งลวดไว้อะไรเงี้ยทุกคน ให้น้องแบบว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศ อากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่าคือบ้านหนูมันอยู่ต่างจังหวัดอะทุกคน แล้ว คืออากาศตอนกลางคืนมันดีอยู่แล้ว อากาศมันแบบเย็นอยู่แล้วค่ะ ชอบมุมไหนที่สุดในบ้านแมว คือจริงๆอ่ะมันจะเป็น คือจริงๆอ่ะแบบบ้านหลังนี้มันจะเป็นอีกห้องนึงที่เป็นห้องแบบว่า เป็นห้องแบบต่อจากตรงนี้ไปนะคะ คืออยู่ชั้นนี้แต่ว่าต่อจากตรงนี้ไปมันจะแบบเป็นโซฟาทีวีอะไรเงี้ย หนูว่าชอบห้องนั้นที่สุด เพราะว่า ปกติแล้วก็คือจะเล่นกับน้องแมวแบบ ให้น้องเปิดประตูให้น้องแบบว่าไปอยู่ห้องนู้น แล้วก็หนูก็จะนอนเล่นกันอะไรเงี้ย ก็จะนอนเล่นกันเป็นแบบครอบครัวเลย แล้วก็มีน้องแมว เพราะว่าคือสมัยก่อนแบบบ้านเก่าหนูอ่ะ มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบห้องนั่งเล่นเลยอ่ะทุกคนที่แบบ น้องแมวอยู่อ่ะ พอแบบมันเป็นห้องนั่งเล่นที่น้องแมวอยู่แล้วหนูก็อยู่แล้วก็กินข้าวด้วย ดูทีวีตรงนั้นด้วยใช้ชีวิตกลับมาก็อยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยได้อยู่กับน้องตลอด แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอ่ะทุกคน มันก็เลยแบบกินข้าวเสร็จก็ต้องเดินมา อะไรแบบเนี้ย พอแบบนั่งเล่นอยู่แป๊บๆก็ต้องเดินกลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ที่บ้านเราคนเลี้ยงแมวเพิ่มไหม เราคนเลี้ยงแมวเพิ่มที่สามารถซื้อแมวเพิ่มด้วย ได้ไหมล่ะ ข่าวบอกว่าชลบุรีจะร้อนมากพรุ่งนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรคะ เนี่ยแมงทั้ง3ตัว เป็นแมงเลยเหรอ ซอนด้ามานี่ คือซอนด้าหน้าตาน่ารักมากทุกคน อากาศเป็นไรอ่ะ ฮอตอ่ะ จะมีร้อนก็เพราะมีหูบนี่ หนูอยู่มาตั้งนานแล้วว่าทำไมไม่ฮอตอ่ะ ก็คือนอนคือหนูนอนบ้านแมวไม่ได้อย่างแบบนี่มาหนูก็จะคันหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยมีช่วงนึงแบบมานอนบ้านแมวบ่อยมาก แต่ก็นอนได้แค่แป๊บเดียวค่ะทุกคน เพราะว่านอนได้แค่แบบไม่กี่คืนเพราะว่า น้องจะมีกลิ่นที่น้องแบบสเปรย์ตัวเองไว้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกลิ่นน้องแมวที่แบบค่อนข้างแบบนี้ แค่น้องฮุกกับย่าทาโชยเดินแหละเอ้ย เนี่ย <laughs> เดินแซวเล่นนะคะ แบบ ชีวิตสุขสันต์ ใช่ไหม ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย อันด้าอันด้าทักทายหน่อย <laughs> ไปละคือจริงๆแบบตรงข้างหน้าหนูตรงนี้มันเป็นกระจกแบบบานใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ป๋าก็เลี้ยงนกไว้ข้างนอกเพราะว่าทาก้าจริงๆทาก้าเป็นคนที่ชอบดูนกตอนเช้ามากตอนเช้าจะต้องได้ดูนกจริงๆบ้านนี้ที่แบบสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ก็ติดกระจกเยอะมากเพื่อให้ทาก้าได้มีที่ที่ได้ดูนกตอนเช้าทุกวัน แล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ทาก้ามาอยู่บ้านนี้ทาก้าดูมีความสุขนะทุกคนในเชิงที่ว่ามันแบบกินอิ่มได้ดูนกปกติทุกเช้ามันจะต้องแบบว่าขอเข้าห้องไปดูนกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่แบบตรงนี้มัน มีนกให้ดูแล้วเนี่ยทาก้าก็จะแบบดู เช็ค นกถ้าเกิดมีนกเดินอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบวิ่งไปแล้วก็จะไปยืนดูแหละ แต่ว่ามันจะมีนกที่แบบที่เลี้ยงไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย สนใจทำช่อง TikTok ดันเป็นเซเลบเหมือนน้องกล้วยไหมคะหนูไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะทุกคน มันยากนะแล้วแมวหนูไม่ได้เป็นแมวที่แบบ มีนิสัยขี้อ้อนเหมือนกล้วยอะคือกล้วยแบบ ขี้อ้อนมาก แม่ของสมาคมเคยมาบ้านนี้หมดแล้วเหรอ ไม่แน่ใจเลยค่ะน่าจะเคยมาหมดแล้วค่ะเหลือแค่ ลูกๆยังไม่เคยมาค่ะ ดูนกหรืออยากจับนกแมว พี่ชอบ อ๋อแมวพี่ชอบกระโดดจับนกมากคือแมวหนูอะชอบเหมือนกันทาก้าชอบคาบนก คือถ้ามีนกลอดเข้ามาในบ้านคือทาก้าก็คือจะคาบ แล้วจะเอามาโชว์ว่าแบบ ฉันจับได้นะมนุษย์อะไรแบบนี้ ทาก้าโวแวร์อะ ทาก้า แต่ว่าแบบสามตัวนี้จะชอบทะเลาะกันตลอดเวลาเลยนะทุกคน ชอบแกล้งกันทาก้าเดินไปหาน้องแล้วก็แบบสะกิดน้อง นี่นี่นี่เอาละเอาละ นี่นี่นี่ทุกคนแต่ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่แบบเข้าไปเป็นห้องนอนน้องนะคะ นี่นี่อ่ะ ออกข่าวนะคะข่าวสด มีแมวสองตัวทะเลาะกันยังไง ไอ้ป้าก็คือทำเป็นแบบสติกเกอร์มาแปะเลย มาแบบเป็นห้องนอน แล้วก็แบบมันก็จะเป็นแบบว่าที่ห้องเนี้ยมันจะเชื่อมเป็นทางไปอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเปิดประตูของห้องโน้นมันจะเป็นประตูแมวเล็กๆ ก็คือก็ไปได้เลย แกเลือกผิดแล้วล่ะ ที่กระโดดข้ามตรงนี้ ใช่ไหม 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 <laughs> เป็น non smoking room ด้วยใช่ค่ะ ว่าไง อุ๊ย มันดื้อทุกคน เคยพาทาก้าแรกๆอะทาก้าจะเจอ member บ่อยค่ะ ตั้งแต่น้องแบบ2 ขวบก็ไม่ได้เจอใครแล้ว จนตอนนี้น้องแบบ เอ้ย ไม่ดิ ประมาณน้องประมาณ3-4 ขวบอะน้องจะได้เจอคน ไม่ไม่ไม่ประมาณ2 ขวบ ไม่ไม่ไม่ประมาณ3 ขวบจะได้เจอคนบ่อย เพราะว่าหนูซื้อน้องมาตอนช่วงที่อยู่ high school อยู่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่แน่ใจ มี cat cafe ด้วยนะทุกคน ให้ดู สิ่งนั้นคือ cat cafe นะคะ ก็คือเป็นตู้กระจกใสที่ซื้อมาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องสามารถเข้าไปนอนอยู่ในนั้นได้ ซึ่งเซนน่าจะชอบขึ้นไปนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ห้องกินข้าว ห้องน้ำทาก้า ห้องน้ำเซนนาห้องน้ำซอนด้านะคะ เพราะฉะนั้นมีเพิ่มไม่ได้แหละ เพราะว่าห้องน้ำมีแค่3ที่ นี่เป็นห้องกินข้าวนะคะ ก็คือด้วยความที่แบบป๊าหนูแบบไม่ชอบกลิ่นอาหาร หมายถึง กลิ่นอาหารมันแบบค่อนข้างมีกลิ่นใช่ไหมคะ เขาก็เลยอยากให้ แบบบ้านนี้แบบ เวลาใครมาหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาใครมาหามันก็จะได้ไม่มีกลิ่นอาหารอะไรอย่างนี้ ก็เลยสร้างห้องอาหารขึ้นมาเพื่อเก็บกลิ่นไว้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปห้องอาหารแล้วกัน ห้องน้ำอย่าเข้าเลย นี่ห้องกินข้าว <laughs> ห้องกินข้าวเป็นแบบ มีอาหารเป็นแบบตั้งเวลา ไหน ไหนเอ็งเข้าไปให้ดูหน่อย เอ็งเข้าไปให้ดูหน่อย เอ็งเข้าไปกินข้าวให้ดูหน่อย เข้าไปกินข้าวให้ดูหน่อย ไม่เข้าจบตามนั้น ทำหน้าน่ารักอีกแล้ว ปอปีปอปอปีปอปอปีปอปีปอปอปีปอ ปอปีปอปีปอปอปีปอปอปีปอปีปอปีปอ ปอปีปอปีปอปีปอปอปี ปอปอ ปอปอปอ ทากะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับแปรงฟันด้วยอะไรครับ